ครับอ่ะกราบสวัสดีครับวันที่ ยี่สิบเก้านะครับพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับแอดยิมแอดไอแอดแตงโมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกทุกท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับบ่ว่าแอดจะลงคลิปได้ไปกับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าครับก็ถือว่าจอมือไก่มือเข้ามาแล้วนะครับเนาะสำหรับสายเสี่ยงโชคอ่าสายเสี่ยงโชคครับหรือว่า เอฟ ซี ครับที่ติดตามครับความฝันอ่าความฝันอ่าผู้ที่เพิ่นฝันแม่นนะครับเนาะแอดยิมก็ได้ข่าวว่าพี่ประเสริฐครับเพิ่นอยู่อ่าอ่าอำเภอกุมภาวาปีนะครับเนาะฝันแม่น จะเข้ามาสี่หางวดติดต่อกันแล้วมื้อนี้แอดยิมอ่าแอดไอแอดแตงโมครับก็ได้ไปหาพี่ชายเพิ่นครับอยู่ทางอำเภออ่าอำเภอกุมภาวาปีนะครับเนาะครับไปติดตามความฝันของเพิ่นครับงวดที่ผ่านมาครับก็ได้เก้าศูนย์ได้หกศูนย์ครับเกือบฮอดแสนนะครับเนาะหกหมื่นแตกว่าซั่นว่างวดก่อนๆครับก็งวดก่อนพุ่นก็ได้อีกเนาะครับเนาะ เจ็ดหมื่น แปดหมื่นพุ่นล่ะครับอ่าเพิ่นได้โชคได้มานหรือว่าเพิ่นถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยครับงวดนี้ครับแอดยิมก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันแล้วว่าซั่นแอดยิมก็เลยครับขี่รถไปเนาะครับไปตามอ้ายเพิ่นถึงบ้านเลยครับไปขอครับอ่าความฝันเพิ่นครับเพื่อแบ่งปันครับผม เอฟ ซี อ่าครับ เอฟ ซี ของแอดยิมแอดไอเนาะครับเนาะเพื่อรออ่าสายฝันอ่าฝันแม่นดีๆครับนี่ฝันแม่นคักบ่น้อยหนาครับเฒ่าแก่ทั่วงอกเนาะครับเนาะเมื่อวานนี้ครับฝันติดต่อกันมาห้าหกงวดซ้อนแล้วครับผมอ่า ครับเพิ่นก็ ว่าสิแบ่งปันให้อยู่ครับแอดยิมก็มาขอแนวทางจากเพิ่นอ่าว่าแบ่งปัน เอฟ ซี ให้แน่ครับผู้ใดฝันแม่นๆฝันน้อยๆฝันเน้นๆจังซี่ครับอ่าแอดยิมก็ไปติดตามให้ครับ มักบ่มักเฮาก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมฝันแม่นครับมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับเนาะการฝันอันนี้คือการเสี่ยงโชคครับเฮาก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมพอดีครับแอดยิมมาอ่าถึงกุมภาวาก็มาเห็นอ้ายเพิ่นพอดีเนาะครับเพิ่นก็อยู่บ้านพอดีครับคุณพี่ประเสริฐเนาะครับเนาะครับถือมาแล้วสี่หางวดซ้อนครับงวดนี้ครับเป็นงวดที่หกครับเพิ่นฝันจังใดครับเพิ่นงวดนี้เพิ่นมีความมั่นใจจังใดครับแอดยิมพาไปอ่าสวัสดีครับเพิ่นสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ประเสริฐสวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสัดีครับ
บครับสวัสดีครับอ่าอยู่กุมภาวาบ่ครับนี่
ครับผม
ครับอยู่ตัวเมืองกุมภาวาเลยบ่ครับนี่
ครับ อยู่ในตำบลกุมภาวาเลยครับ
ครับ โอ้ตำบลกุมภาวาครับอ่างวดที่ผ่านมาได้โชคหลายปานใดครับพี่
ได้หกหมื่นครับ
โอ
ปู่ประทานโชคลาภให้
้โอ้ ได้ได้หกหมื่นเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็งวดก่อนๆพุ่นนะครับได้ยินบ่
ก็ได้เจ็ดหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น อยู่หลักๆนี่แหละครับ
โอ้ครับถูกจักงวดซ้อนมาแล้วครับเนี่ย
สี่ห้างวดแล้ว
ป๊า
ต่อกันมานี่
ดครับบ่ธรรมดานี่ครับโอ้
ก็ศรัทธาในองค์ปู่ก็มา
ครับอ่า
ครับ
ครับอันแบบว่าเพิ่นได้โชคได้หมานเนาะครับเนาะได้โชคได้หมานครับไอ้คือฝันฝันนอนฝันเอาเนี่ยติครับเลข
ครับ เป็นเลขสายนอนฝันครับสายฝัน
โอ้
ขอปู่ก็สวดมนต์ไหว้พระปกติธรรมดาเรานี่ล่ะ
ครับ โอ้ปู่ปู่อยู่บ้านนั่นติครับ
ก็คิดว่าแม่นองค์ปู่ชีปะขาว องค์ปู่ตาเรานี่ล่ะ
ครับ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 อ่าเชื่อเชื่อในศรัทธาขอโชคขอหมานนำปู่ภูมิอยู่บ้านแม่นบ่ครับ
ครับผม
ครับปู่
จุด ไปจุดธูปบอกแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระปกติธรรมดานี่ล่ะ
โอ้เป็นเคยเห็นเพิ่นจักเทื่อบ่ครับปู่ภูมิอยู่บ้านเพิ่นเป็นลักษณะใด
เป็น เป็นผู้เฒ่าผมขาวขาวครับ คิ้วขาวขาว หัวขาวเบิดเลย
โอ้เป็นผู้เฒ่าผมขาวๆคิ้วขาวหัวขาว
ครับ ครับ
อืมครับปู่ภูมิอยู่บ้านบ่ครับ
บัดนี้ฝันเลขก็ฝันบ่ยาวเดะ ฝันสั้นสั้น
ครับงวเดี๋ยวเอาเอางวดก่อนก่อนงวดก่อนนั้นฝันว่าจั่งใดครับงวดที่ผ่านมานี่ที่ถูกหกหมื่นนี่
งวดนั้นก็ฝันว่าคนมาชี้ให้เบิ่งพู้นอยู่เทิงฟ้าว่าซั้น
โอ้ผู้เฒ่ามาชี้ให้เบิ่งว่าอยู่เทิงฟ้า
ครับ ครับเห็นก็เห็นเลขหนึ่งหกหกหนึ่งนี่ล่ะ
ครับ ป๊าดโธ่สั้นๆจ้อๆตัวนี้
ครับสั้นสั้น
ป๊าด
ก็จำเอาก็ลุกขึ้นมาก็ลุกขึ้นมาบัดนี้ก็จดไว้ก็ย้านเจ้าของลืม
ครับงวดนี้เอ่อคือได้ยินข่าวว่ามีอีกาอิหยังก็มาฮ้อง
อีกามาร้องบอกครับว่าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าออกออกออกว่าซั้น
ป๊าดเอ้ยอีกามาฮ้องอยู่บ้านพี่นี่บ่อยู่หม้องนี่บ่ครับป๊าดอยู่หน้าบ้านหม้องเนี่ย
ครับครับ ร้องอยู่ ครับอยู่หน้าต้นคูนอยู่หน้าบ้านเลย
ป๊าดหน้าต้นคูนหน้าบ้านฮ้องไอ้
สิเปิดประตูสิออกไปตลาดก็เลยมาฟัง เอ้า คือจั่งคนร้องบอกอิหยังเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดออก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 ว่าซั้น
โอ้เป็นแล้วก็เป็นเสียงอีกา
เสียงเป็นเบิ่งแนมเบิ่งก็ตัวอีกาล่ะ นกอีกาคักนั่นล่ะ
ป๊าดเก้าเจ็ดแล้วบอกว่าออกออกจั่งซี้บ่
ครับ
อ้าวครับ
แล้วก็บินเซินไปแล้วก็ก้าก้าแล้วก็ไปเลย
โอ้ก็กากาก็ไปเลย
ครับ
ฮ้วย
มันปาฏิหาริย์อีหลีเดะ
บัด ปาฏิหาริย์นิดหน่อยเนาะ
ครับ
บัดนี้อันบัดนี้งวดนี้งวดนี้บัดนี้งวดงวดงวดนี้ก็ได้ยินข่าวว่าฝันแล้วฝันว่าจั่งใดครับพี่ประเสริฐ
ฝันว่า อั่น ผู้เฒ่าขี่คอพญานาค ผู้เฒ่า
หือ
ผู้เฒ่าผู้ชายผมขาวครับ
ผู้เฒ่าผู้เก่าผู้เฒ่าผู้เก่านั่นบ่
ครับ ขี่พญานาคตัวสีเงินว่าซั้น
ขี่
ขี่คอเลย
ป๊า ดขี่พญานาคองค์สีเงิน
ครับ
ครับพี่น้อง
ตัวใหญ่เดะ
ป๊าดองค์บักใหญ่เลย
ครับ ใหญ่ พญานาค ปู่พญานาคใหญ่ ผู้เฒ่าก็ขี่คอยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่
ป๊าดผู้เฒ่าขี่คอแล้วยิ้มมาใส่พี่ประเสริฐยิ้มปุ้ยๆอยู่ผู้เฒ่าน่ะขี่คอพญานาค
หันมา ครับ ครับ ฝันของที่แจ้งประมาณตีห้ากว่าๆนี่ล่ะมั้ง ฝันแล้วก็พอดีแจ้งก็ลุกขึ้นก็เลยเขียนไว้จดไว้ตัวเลขนั่นน่ะ
ครับผมอืม
คิดว่าก็ ก็บ่มีตัวเลขดอก แต่ว่าคิดว่าเจ้าของก็เลยตีว่าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแท้
โอ้เพราะว่าผู้เฒ่าก็เป็นเก้าอยู่แล้ว
ครับพญานาคก็เป็นเจ็ด
ปู่พญานาค เป็นเจ็ดนะครับโอ้เป็นงูใหญ่ครับครับถือว่าอ้ายตีเป็นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เป็นงูใหญ่ นามงูใหญ่ ครับ
มั่นใจมั่นใจส่ำใดครับเลขงวดนี้
โอ้ คิดว่าแม่น เกินเกินเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ครับ
โอ้โหเกินเก้าสิบได้หยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะพร้อม
หยิบไว้นะครับที่มันดังคักดังเนี่ย
โอ้ยไม่ยิ้มเบิ่งแหน่เพิ่นไอ้พี่ประเสริฐเพิ่นหยิบไปแล้วเด้ ครับ
ผมก็ได้บ่ได้บ่หลายดอกผมก็ได้หน่อยหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
ครับงวดนี้ก็ขอให้พี่เพิ่นโชคๆมั่นๆเนาะครับเนาะเพิ่นได้หยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้แล้ว เอฟ ซี ท่านใดครับคันเชื่อในความฝันของเพิ่นครับก็ไปหยิบไปหานะครับเด้อนี่คือการเสี่ยงโชคครับอ่าครับบ่ได้ชักชวนเล่นการพนันแต่ประการใดครับคือเป็นการเสี่ยงโชค
ได้บ่หลายใบครับบ่มีหาบ่มี
ครับเนี่ย ครับหาบ่มีเนาะครับเนาะเพราะว่า
ดังคักดังแน่ก็ส่วนมากสิเป็นเอกชนนำนั่นล่ะ
ครับคือมาฝันเข้ากันกับไอ้เสี่ยถั่วงอกครับอันนี้ของพี่ประเสริฐนะครับเพิ่นหยิบมา
ทั้งอัน
ห้าเก้าเจ็ดครับผม
ทั้งเก้าแปดแปดเก้าก็กันไว้นำ
โอ้ครับไม่เฮาต้องซื้อขึ้นคือซื้อลงไว้
อืม
ครับอันอันนั้นอันนั้นเป็นเก้าแปดแปดเก้าครับผมโอ้เฮาต้องกันซื้อขึ้นซื้อลงเพราะว่ามันขี่ข้อพญานาคแม่นบ่
ครับ
พญานาคนี่ผ้าผ้าหออยู่บ่ครับ
ฮะ
พญานาคผ้าลอยบ่ผ้าหออยู่ครับ
เพิ่นแบบว่าเพิ่นขี่ก็คือจั่งพญานาคลอยอยู่จั่งซี้น่ะเพิ่นขี่คอ้
โอ ครับผมคือ
เลยได้แปดเก้าเก้าแปดไปนำนี่
ครับ โอ้แปดเก้าเก้าแปดมานำเนาะครับเนาะครับผมกันไว้
ครับกันไว้
ครับ อันนี้แหละครับพี่เพิ่นฝันดีเนาะครับเพิ่นก็ฝันเข้าสี่งวดห้างวดซ้อนแล้ว
กันไปนำ
ครับผม ครับงวดนี้
แต่ว่าเก้าเจ็ดได้บ่หลายใบดอกเก้าเจ็ด
ครับโอเคครับพี่
ก็ได้ทั้งเอกชน
โอเคครับพี่ประเสริฐ ครับผม
เอกชนช่วยนำ
ครับครับผม
พี่น้องป้องปายก็คือสิรู้จักเนาะเอกชนแม่นอิหยังก็ได้
ครับผมอ่าครับผม อันนี้เป็น
มันเป็นความฝันเด้อก็แล้วแต่ศรัทธาเราอันนี้ก็บ่บ่ได้
ครับ ครับเป็นแค่ความฝันเนาะครับเนาะ
การันตีว่ามันสิออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็บ่ได้การันตีแต่ว่าคิดมัก
ครับ อันนี้เป็น
ถ้าชื่นชอบ
ครับเป็นแค่แนวทางครับเป็นแค่
ครับถ้าชื่นชอบเอาก็จัดตาม
ครับผม
เออเบิ่งเพื่อความบันเทิงเด้อ
ครับเบิ่งเป็นการบันเทิงครับใส่วิจารณญาณในการรับชม
เออเบิ่งเพื่อความบันเทิงชอบก็จัดขัดก็ผ่านไป
ครับคันบ่มักเฮาก็ผ่านเอาอ้ายถือจังซี่ไปยิ้มเนี่ยครับถือไปเออเอาอย่างงี้ข้างมา
เออ ยูทูบเบอร์เพิ่นก็จัดเสนอแนวทางตัวเลขเพราะว่าเพิ่นเป็นนักข่าวตัวเลขอยู่แล้ว
ครับเดี๋ยวนะครับจะบังหน้าเจ้าของครับเอาเออโอเคครับเดี๋ยวแป๊บเดียว
เป็นนักข่าวตัวเลขจัดหาข้อมูลแนวทาง
เอา อันนี้เอาอันนี้เอาจากเอาออกจากนั้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวแป๊บเดียว
ข้อมูลแนวทางตัวเลขนำเสนอซื่อๆ
ขออนุญาตครับ ครับผมทั้งช่องเป็นแค่แนวทาง
เออพี่น้องเออชื่นชอบก็จั่งจัดตาม
ครับใส่วิจารณญาณในการรับชมมักคักๆก็คือเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดงวดนี้กันไว้ก็คือเก้าแปดเพราะว่าฝันเห็นผู้เฒ่าขี่ข้อพญานาค
ครับ
ครับผู้พญานาคองค์สีเขียวนะครับเนาะไอ้แล้วก็ได้ตีว่าพญานาคเป็นเก้าโอ้เป็นเจ็ดผู้เฒ่าเป็นเก้าครับผมอ่าครับก็ขอให้พี่ประเสริฐเล่าโศกๆมันๆลำๆเรื่อยๆที่เพิ่นเอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับได้เบิ่งแล้วก็ให้โศกๆมันๆนำกันครับก็ขอให้ ลำๆเรื่อยๆเด้อพี่ประเสริฐเด้อครับขอบคุณครับทั้งช่องกราบขอบคุณหลายๆครับที่แบ่งปันแนวทาง
สาธุสาธุครับสาธุครับ สาธุครับแอดยิมครับ
ครับสวัสดีครับแอดยิมแอดไอแอดแตงโมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านด้วยครับมื้อวันที่ยี่สิบเก้าครับพฤษภาคมพศสองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ครับเมื่อนี้แอดยิมมาตามความฝันนะครับของคุณประเสริฐหรือว่าอ้ายประเสริฐครับอยู่กุมภวาปีอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีครับแต่ข่าวว่าฝันแม่นครับอ่าเพิ่นฝันเห็นปู่ภูมิเพิ่นครับว่าหรือว่าผู้เฒ่าอยู่บ้านเพิ่นนั่นละครับที่ล่วงลับไปแล้ว หรือว่าปู่ภูมิครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักสมรักษาครับอยู่บ้านอยู่เฮือนเพิ่นให้โชคมาแล้วห้าหกงวดซ้อนๆนะครับเนาะครับเลื่อนแสนนะครับเพิ่นได้โชคได้มาจากสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยครับผมงวดนี้ครับแอดยิมก็เลยตามมาฮอดกุมภาวาจะอ่าอำเภอกุมภาวาปีนะครับเนาะครับมามาถามความฝันหรือว่ามาตามความฝันของพี่ประเสริฐครับผมอ่าแอดยิมขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับอ่าเพิ่นฝันยามเมื่อคืนแล้วครับเพิ่นฝันว่าพี่ประเสริฐครับฝันเห็นว่าเห็นผู้เฒ่านะครับขี่ข้อองค์ปู่พญานาคครับองค์ปู่พญานาคสีเขียวองค์บักใหญ่ว่าซั่นว่าอ่าอ้ายเพิ่นก็เลยตีเป็นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าฝันสั้นๆจ่อๆฝันเน้นๆคักๆเนาะครับเนาะอ่ามักก็ตามคันบ่มักก็ผ่านครับเพราะว่าทั้งช่องเป็นแค่แนวทางอันนี้ก็เป็นแค่ความฝันครับอ่าเพราะว่าความฝันมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับเนาะคือการเสี่ยงโชคแล้วก็เพิ่นฝันแล้วยามมื้อเช้าเพิ่นตื่นขึ้นมาครับก็มีอีกาเนาะครับเนาะมาฮ้องอยู่หน้าบ้านเพิ่นครับมาฮ้องออกว่าอ่าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าออกแล้วออกแล้วว่าซั่นว่าอ่าพี่น้องอีกาถือว่ามาให้โชคเพิ่นว่าแม่นคักบัดนี้งวดนี้ว่าซั่นว่าครับเพิ่นฝัน ฝันยามมื้อคืนฝันเห็นผู้เฒ่าขี่องค์ข้อองค์ปู่พญานาคแล้วก็ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาครับเพิ่นก็มาได้ยินเสียงอีกาฮ้องอยู่อ่า เทิงฟ้าเนาะครับเทิงฟ้าอยู่หน้าบ้านเพิ่นฮ้องออกว่าบอกเลขเจ็ดเก้าว่าซั่นแต่ว่าบัดฮ้องออกบอกเจ็ดเก้าแล้วมันก็บอกว่าครับออกแล้วออกแล้วว่าซั่นอันนี้ก็เป็นแค่อันแต่ว่าเห็นอีกาเนี่ยเห็นอีหลีครับเห็นมาช่วงเช้าแต่ว่าฝันว่าเห็นผู้เฒ่าขี่ข้อเอ่อขี่ขี่ข้อองค์ปู่พญานาคนี่ครับเป็นความฝันนะครับเพราะว่าอ้ายเพิ่นก็ฝันห้าหกงวดซ้อนนะครับเด้อที่เพิ่นมีโชคมีหมานเด้อครับได้ครับอ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยมาครับอ่า เอฟ ซี ท่านใดได้เบิ่งคลิปของพี่ประเสริฐแล้วครับก็ให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆครับก็มาเข้ากันกับเสี่ยถั่วงอกเนาะครับเนาะพี่อรุณครับเสี่ยขายถั่วงอกอยู่อำเภอบันดุงกับเจอ่ากอบนะครับเนาะที่อยู่อำเภอบันดุงครับความฝันเข้ากันเด้ครับนี่ขนาดอยู่คนละอ่าอำเภอเนาะครับเนาะให้ไกลกันพอสมควรครับแอดยิมก็ไปตามครับว่าอ้าวตัวเลขคือเข้ากันว่ะ เอฟ ซี ครับคันได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับคันสิอ่าลองเสี่ยงโชคเบิ่งเฮาก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับคือเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะครับเนาะอ่าครับอันนี้เป็นแค่ความฝันนะครับเด้อครับหรือว่าเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมแอดไอแอดแตงโมจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก็ขอ เอฟ ซี สายบุญโชคโชคมันมันลำลำรวยๆกับความฝันของพี่ประเสริฐนะครับเนาะอ่าโชคโชคมันมันลำลำรวยๆสวัสดีครับ